วันจันทร์พอดีเลยพรุ่งนี้
หนูหนูหนูไปเห็นมาอย่างนี้นะคะพ่อพ่อแม่แม่ครับหนูไปเห็นมาอย่างนี้หนูก็ให้อย่างนี้ครับเขายัง วาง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 กันอยู่หรอครับที่ตรงหมุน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 เครื่องบนนะครับพรุ่งนี้เขาจะเลี้ยงหัวหมู ร้อยเก้าสิบเก้าหัวครับที่ชั้นบนนะครับแล้วก็ผลไม้แล้วก็ขนมครับ เดี๋ยวน้อยจะย่องไปพรุ่งนี้อีกครับไปดูโค้งสุดท้ายครับพ่อครับอย่าลืมใจสีน้อยนะครับ
<laughs> ไม่ลืมไม่ลืม
พี่ พี่แทงหวยน้อยนะครับพี่แทงนะครับงวดเนี้ยพี่
<laughs>
พี่แทงนะครับพี่อย่างงูนะห้าบาทก็ได้ตั้งร้อยนึงนะพี่ พี่ครับ แทงนะครับน้อยไม่อยากบอกแล้วบอกทีไรก็ไม่อยากแทงกันพอหวยออกก็หู น้อยอุตส่าห์บอกครับวันที่เดี๋ยวหนูเขียนวันที่ให้ครับ วันที่เท่าไหร่นะพ่อ
ที่สิบหก
วันที่ สิบหกครับ ยาวเลยนะพ่อเนาะ
ยาวเลย เขียนมังบนเขียนมังบนอ่า
น้อยครับเอาน้อยหัวแตกไหมครับหรือเอาน้อยหัวแบะครับ
อืม
น้อยรูปหล่อดีกว่าว่า
โอ้ยมันไม่รอแล้ว
รอรอรอ
มันไม่รอแล้วเดี๋ยวกระเจียวใหญ่ขึ้นบ้างแล้ว
เอาน้อยเฉยๆ
<laughs>
ครับเนี่ยครับแต่ก่อนกระเจียวนิดเดียวครับ
ก็พอ
น้อยครับ ถูกไหมครับ
ถูกจ้า
โอ
ถูกครับถูกครับ
้ ถูกไหมพ่อ
ถูก
น้อยครับ เขียนเขียนไว้
ของสุดท้ายเลย
เอาโค้งสุดท้ายเลยโอ้
<laughs>
โอ้ยังไม่ต้องหรอก
หัวแปะไหม
ยังไม่ต้องกัน
โอ้
อืมน้อยโค้งท้าย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องมาอีกแล้ว
ครับให้ให้หนูไปดูอีกสิครับพ่อเดี๋ยวหนูเขียนไว้ให้พ่อ ซื้อนะ ซื้อนะ พี่พี่ซื้อนะครับ
ใครก็ไม่รู้
โอ้น้อยบนนะพ่อบนให้ไปสองหางก่อนครับ บนครับ โอ้อีกหางหนึ่งไม่พอแล้วตรงนี้นะพ่อเนาะ
อ๋อฮะตรงนั้นแหละ
ให้ไว้สองหางก่อนครับ ล่างครับ โอ้ล่างมันต้องสี่หางนะครับ
ได้
ล่างครับ
อ่าล่างเขียนตรงนั้นเราก็มาต่อตรงนี้ได้
ล่างครับ
นั่นแหละ
ล่างนะครับ อีกครั้งนะครับ
โอ้ มีแต่ตัวสวย
ล่างครับ ครับล่างครับพ่อครับ
ๆ อ่า น้อยขีด
ล่างครับ
อ่า น้อยขีดไปที่ห้าศูนย์แล้ว
ล่างครับ ล่างครับ
ห้าศูนย์แปดห้า
ล่างนะครับล่างนะครับพ่อครับล่างนะครับพ่อครับล่างนะครับ
อืม อ่า น้อยขีด
พ่อครับ
อ่า อ่า
ล่างนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ตัดเชือกหางเดียวเลยครับพ่อครับ
อ่าน้อยขีดแล้วน้อยขีดแล้วที่ห้าศูนย์แล้วก็ห้าแปด
ตอนนี้ น้อยให้อย่างนี้ไว้ก่อนครับพ่อพ่อแม่แม่ครับ พรุ่งนี้ เอาขี้มุงครับพ่อ พ่อครับ
โมงสามโมง
เอาเอาสี่โมงดีกว่าเผื่อน้อยจะไปส่งน้องเผื่อน้อยจะลงมาหาพ่อหาแม่
อ๋อสี่โมงก็ได้
อ่า อ่าสี่โมง
พรุ่งนี้น้อยพ่อซื้อนมมาเยอะๆนะครับน้อยไม่
สี่โมง
ได้
ไปหาหลวงตาแล้วครับน้อยจะมากิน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 นมกับกินกล้วยครับนี่ครับพ่อพ่อแม่แม่ที่อยู่เยอรมันแล้วก็อยู่กรุงเทพครับแล้วก็อยู่ฝั่งลาวอยู่สงขลาอยู่ใต้อยู่เชียงใหม่ครับดูดีๆนะครับแล้วก็กรุงเทพด้วยครับแล้วก็เมืองกาญเมืองบึงครับโคราชครับ
ก็ได้ <laughs>
ออสเตรเลียด้วย
ออสเตรเลียด้วยครับ
โอ้ ออสเตรเลียด้วย
ดูนะครับน้อยมาแล้วครับน้อยรูปหล่อครับน้อยจะหล่อหรือจะแบะหนูยังไม่รู้เนาะพ่อเนาะ
<laughs> รอรอรอ
งวดที่ห้าครับงวดที่ห้าของน้อยครับงวดที่สี่ผิดครับ น้อยวันที่สิบหกครับเดือนหกหกแปดครับน้อยครับ บนน้อยให้ไว้หกเจ็ดหกเก้าเจ็ดครับข้างล่างหนึ่งเจ็ดห้าครับ ล่างครับห้าศูนย์ห้าแปดเจ็ดหก แล้วก็เจ็ดเก้าครับพ่อครับ ตัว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 นี้กับตัวนี้ไม่หายเนาะพ่อเนาะ ใช่ไหมครับอยู่ตัวเดิมนะครับ
หาย
สังเกตนะคะท่านผู้ชม
ตัวนี้กับตัวนี้อยู่ตัวเดิมครับตัวนี้ครับกับตัวนี้ครับอยู่ตัวเดิมเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ก็
สังเกตที่น้อยขีด
ก็ก็
ข้างด้านล่างนะคะ
ก็มันจะก็จะมาใช่มั้งพ่อ
ห้าศูนย์แล้วก็ห้าแปด
ตัวนี้น้อยให้ตั้งแต่วันแรกเลยครับ ตัวตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้มาใหม่ตัวเดียวครับ
มา มา มาใหม่มาใหม่
อ่า ตัวมาใหม่
มาใหม่ตัวเดียวครับศูนย์ก็หนึ่งแทนกันนะพ่อ พ่อครับศูนย์ศูนย์ก็หนึ่งแทนกันครับหกกับเก้าก็แทนกันครับหกกับเก้าตัวเดียวกันครับศูนย์กับหนึ่งครับ
ครับ
แม่แม่พ่อพ่อครับเดี๋ยวแม่เข้าใจครับศูนย์กับหนึ่งตัวเดียวกันครับ หกกับเก้าก็ตัวเดียวกันครับ นี่ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้สาม
ห้าศูนย์ก็เป็นห้าหนึ่งเนาะ
สามโมง
ศูนย์กับหนึ่ง
สามโมงครึ่งนะพ่อเนาะ
ครับ
สามโมงครึ่งน้อยจะมาโค้งสุดท้ายครับวงให้ตัวเดียววงให้ตัวเดียวครับ พวกนี้ครับน้อยจะมาโค้งสุดท้ายครับวงให้ตัวเดียวครับวงให้ตัวเดียวครับพรุ่งนี้ครับโค้งสุดท้ายครับพ่อครับพรุ่งนี้โค้งสุดท้ายนะพ่อเนาะ
ครับ
วันนี้ไม่ต้องเขียนครับว่าโค้งสุดท้ายพวกนี้โค้งสุดท้ายครับอย่างสองตัวอย่างเงี้ยครับเนี่ยครับน้อยจะมาวงให้ตัวเดียวล่างก็วงตัวเดียวครับโค้งสุดท้ายครับ
อ่า
พรุ่งนี้ครับโค้งสุดท้ายของน้อยนะครับพ่อพ่อแม่
ครับ
จ้า
แม่ครับน้อยไปก่อนนะน้อยจะไปวัดครับเดี๋ยวหลวงตาตีเอาครับ
น้องน้อยหันหันกระดาษมาให้ เอฟซี
คร
หน่อยัค่ะอ่า
บ หนูหนูยังไม่ได้ไปหาหลวงตาเลยหนูมานี่ก่อนครับมาพอมาจากนู่นก็มาพอเห็นก็ลงมาหาแม่หาพ่อเพราะแม่บอกเมื่อคืนนี้ว่าไปหาโชคหาลาภให้พ่อกับแม่ก่อนครับพ่อครับอย่าลืมใจ
<laughs>
เอฟ ซี นะครับ
ไม่รู้
อืม
งวดเนี้ยครับนี่ครับน้อยให้ไว้สี่หางครับล่างมีห้าศูนย์ห้าแปดเจ็ดหกแล้วก็เจ็ดเก้าครับตัวนี้มาใหม่นะครับตัวเนี้ยครับนี่ครับพ่อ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 ดำซื้อไหมครับพ่ออ้วนครับซื้อไหมครับ
อืม จ้า พ่ออ้วน
อ้วน
พ่อซื้อตั้งสิบบาทก็ได
อ้วน
<laughs> พ่ออ้วนซื้อ
้
ซื้อร้อยซื้อร้อยหนึ่ง
ด้วยนะพ่ออ้วน
พ่อซื้อตั้งสิบบาท
พ่ออ้วนซื้อด้วยนะ
น้อยน้อยไม่โกหกพ่อหรอกครับ
พ่ออ้วนสังเกตที่ที่น้องน้อย
โอ้ ดูดูบ้านพ่อกับแม่สิครับพ่อกับแม่ไม่มีอะไรเลยมีบ้านเท่านี้มาอยู่กันครับน้อยมาช่วยพ่อกับแม่ครับพ่อกับแม่ก็ทำอยู่เดี๋ยวก็ไหว้ครูเดี๋ยวก็เลี้ยงน้อยเดี๋ยวก็เลี้ยงพ่อแก่เดี๋ยวก็ไปเอาตะเคียนมาไปเอาปู่มาครับจะช่วยพ่อกับแม่ครับพี่พี่พี่ซื้อหวยนะครับพี่
ค่ะ
เล่นไม่เป็นแล้ว
อุ้ ยไม่มองเล
<laughs>
ย